ค่ะนี่ติดตั้ง
ถ้าเขา
ACCORD G8 นะคะ
ออกมาแบบ
เนี่ยค่ะ กำลังติดตั้ง ACCORD นะคะ G8
เฮียชวนอย่างนั้นอย่างนั้นบางทีเห็นหน้าแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนรัก
รถเก๋งใส่ P-SAVE นะคะ ใส่ได้ 2 ตัวหน้าเครื่องค่ะ อยากหายอืดหายตื้อใส่ได้เลยนะคะ
ผมก็อยู่เมื่อก่อน ผม
บ่อนด้วยเหรอ
ACCORD G8 ค่ะนะคะ
เมื่อก่อนอยู่
อ๋อ
2.0 ใส่ 2 ตัวค่ะ รถเก๋งนะคะ ลิ้นเร่งเราใส่เข้าไปแล้ว เราถอดแคมรัดของท่อยางเส้นนี้หัวท้ายออกนะคะ เนี่ยจะต่อเข้ากองเนี่ยถอดแคมรัดออกนะคะ ใช้ไขควงไขออกนะคะ อันนี้อุปกรณ์รหัส HD ค่ะ บีบตัวใส่เข้าไปเลยนะคะ อุปกรณ์จะมีขอบล็อกค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะก็จะมีรหัสตอกตามมุมของเขาอยู่แล้ว รหัสว่าจะใส่รหัสอะไร รหัส HD นะคะ บีบตัวอุปกรณ์ก่อนค่ะ แล้วใส่เข้าไปแล้วสวิงตัวได้ นะคะ
เข้าหัวเข่า
แล้วก็มาท่อเส้นนี้ต่อเข้ากองเนี่ยค่ะ อันนี้ตัว JZ ค่ะ บีบอุปกรณ์แล้วใส่เข้าไปนะคะ ดันเข้าไปตรงหยักของท่อเนี่ยค่ะนะคะ รหัส JZ จะมีรหัสตอกอยู่นะคะ JZ ท่อมันเป็นขดเป็นบ่าอยู่แล้ว อุปกรณ์หลุดฮุบเคลื่อนไม่ได้ อุปกรณ์เรามีขอบล็อกด้วยนะคะ ใส่แค่นี้เอง2ตัวหัวท้ายนะคะ อยากหายอืดหายตื้อตีนต้นมาไปไหลดีใส่ได้เลย รุ่นนี้มันตัวใหญ่ด้วยนะคะ มันก็ทำให้รถหนักอืดนะคะ ออโต้ใช่ไหมพี่
ออโต้ครับ
ออโต้ด้วยมันรอรอบเนาะพอติดแล้วมันก็จะหายอืดหายตื้อไม่ต้องรอรอบนะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้เราแตะคันเร่งน้อยลงรถมันจะไหลเอง พอรถมันไหลเองจะทำให้เราประหยัดน้ำมันเพราะรุ่น ACCORD กินน้ำมันหมดนะคะส่วนมากเจอลูกค้าจะเจอ กินน้ำมันเยอะ เมื่อก่อนก็ใช้รุ่น 2.4 อยู่เหมือนกันนะคะพอติดไปมันจะดีขึ้นค่ะเวลาเราวิ่งทางยาววิ่งต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันจะได้ประหยัดน้ำมันนะคะ หายอืดหายตื้อใส่ได้เลยตัว600 บาทเท่านั้นเอง ติดสวมเสริมค่ะกับ P-SAVE นะคะ